ติดเลยติดเลย ติดแล้วมันจะพูดเก่ง มันโง่เฮงดี ติดแล้วมัน นี่อย่าให้ดูว่าใครติด
ต้องติดต้องติด
ต้องติดนี่ดูเจ๊หนูแหม่มยังติดเลย
จะติดไม่ติดจะติดไม่ติดติดเดี๋ยวนี้เลยนู่นเจ๊ป้อง
เห็นไหม ติดที่ปาก
ไม่เอาไม่เอา
เจ๊เป้าเขาติดกันทั้งตลาดเลย
ไม่เอาโอ้ยไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วเปิด
นี่
เออนี่
เปิดเปิดตลาดก่อนดีกว่าเปิดตลาดกันก่อนดีกว่าพูด
ทำไมอ่ะ
แฟนๆรอแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยว เดี๋ยวเปิดก่อนก็ได้เดี๋ยวเราจะเปิดตลาดก่อนแต่ต้องติดนะหลังจากเปิดเสร็จแล้วอ่ะ
โอเคได้ยอมยอมเอามา
เอามา เชิญลูกค้าทั่วฟ้าเมืองไทยจับจ่ายความสุขความสนุกกับเราได้กับรายการตลาดสดสนามเป้า
สวัสดี
ค่ะ
อ้าวมาติดสัญญาแล้ว
เสีย
โอ้ย
นี่ทำไมไม่เชื่อล่ะ
โอ้ยไปโดนใครเขาหลอกมาเนี่ยไอ้ติดไฟเนี่ยเออ
ทำไม
เขาไม่ได้หลอกไฮโซไฮซอดาราเมืองนอกนะเขาบอกการเปลี่ยนโง่เฮงเนี่ยมันทำให้ดูดีขึ้นเขาบอกว่ามีไฝอยู่ที่ปากมันจะพูดเก่งเจรจาค้าขายก็รุ่ง
เออจริงหรือเปล่า จริงหรือเปล่ามันจะรวย
อืม
ถามจริงๆนะ
อืม
ถ้าเกิดมีไฝแล้วเนี่ยแล้วพูดเก่งเนี่ยนะแล้วขี้เกียจไม่ทำอะไรจะรวยไหม
อืม
รวยไหมรวยไหม
ไม่รวย
ไม่รวย ขี้เกียจรวยไหม มันต้องมีเทคนิคด้วยมีลีลาด้วย
อื
นะไม่ใช่ว่าแต่พูดเก่งอย่างเดียวนะเพราะนั้นเดี๋ยวเฮียจะเอาคนที่เขาถนัดใช้ปากแล้วเฮงมาแนะนำดีไหม
ม อ๋อ อ๋อพวกนักพูดเงี้ยเหรออาจารย์จตุพลอาจารย์พนมงี้เหรอ
ใคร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  เออใช่ใช่ป่ะ
ไม่ใช่เลยเขาเป็นนักร้องหนุ่มฟ้อหล่อเฟี้ยวนะตุ้ย AF สาม รู้จักไหม
รู้ จริงเหรอจริงเหรอมิน่าวันนี้คนมาเต็มตลาดเลย อ้าวถ้าอย่างนั้นไม่รอช้าค่ะไฝเฟยไม่เอาละเออพบกับน้องตุ้ย AF สาม ค่ะ
ใครใครที่เคยถูกทิ้ง ก็จะรู้ว่ามันไม่สนุก เดินคนเดียวมันเหงาจะนั่งจะลุก ก็ดูจะลังเลไม่ค่อยมั่นใจ ถึงไม่มีใครรักก็ไม่อยากจะคิดจะพาอกไม่ได้มีไว้หักคงต้องหากันไป ขอใครสักคนเธอฟ้า ช่วยส่งลงมารักกันจริงๆได้ไหม ช่วยแบกเอาความเหงาไป ให้ไกลไกล จากใจเธอได้ไม่เหงาสักที โปรดเมตตาขอใครสักคนเธอฟ้า ช่วยส่งลงมารักกันจริงๆสักที จะดูแลเขาให้ดี ให้เต็มที่ ตอบแทนคนที่มันเหงาสักที ให้ใครมารักหน่อย
น้องตุ้ย เอเอฟสามสวัสดีค่ะตุ้ยค่ะสวัสดีค่
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดี
ชา
ะ
ครับ สวัสดีครับ
วคณะ
สวัสดีครับ
โอ้ยมากันตลาดเราคึกคักเลย แฟนคลับมากันเต็มเลยทำให้ตลาดเราคึกคักนะคะอ่ะถามตุ้ยเรื่องปากเมื่อกี้เราคุยค้างกันไว้ใช่ไหมคะว่าปกติแล้วเนี่ยตั้งแต่ตั้งแต่เข้าวงการมาใช้ปากทำอะไรบ้างจ๊ะ
ใช่
ด้วยครับ ก็ก็นี่พอพอจะร้องทำไม
เออใช่
แกเมื่อเช้าคงกินนกหวีดมาพี่
ช่วยถามให้หน่อยเถอะ
ไม่พอผมไม่เห็นนี่แบบพวกร้านค้าอย่างเงี้ยสมัยก่อนผมก็เคยขายของเคยใช้เคยเคยใช้ปากมาเหมือนกัน
จริงเหรอ ตลาดสดอย่างนี้เลย
พ่อผมเป็นพ่อค้านะ
อ่า
พ่อผมขายผลไม้อยู่สมัยก่อนผมก็อยู่กับเขามาตั้งแต่เล็กๆ
อืม
ก็อยู่ใน
อะไรเงี้ย
ค่ะ
ตลาด
พอเริ่มโตขึ้นมาก็เริ่มจะใช้ฝีปากในการทำมาหากินครับมีขายเอ่อมีขายซาลาเปามาครับขายขายเอ่อพวกเป็นเซลล์ครับขายเครื่องเสียงขายอะไรอย่างงี้ครับแล้วก็มีเอ่อเป็นพนักงานอยู่ในเซเว่นอีเลฟเว่นอย่างงี้ฮะแล้ว
อืม
อ๋อ
ก็มีแบกน้ำแข็งครับ
อืม
นี่
จนสุดท้ายเนี่ยก็ใช้ปากครับร้องเพลงครับ
นี่เห็นไหม
รู้แล้วว่าปากอ่ะใช้ปากเนี่ยเก่งขายเก่งแล้วลีลาจะลีลาเป็นไง
ฮะ ฮะ ลีลาครับก็
ลีลาในการขาย
เป็นไงเป็นไง
ก็ได้เรื่อยๆครับก็ก็เอาก็เอาเลือดพ่อมาบ้างครับเพราะเพราะว่าพ่อเขาก็มีมีลูกเล่นกับลูกค้าเงี้ยครับพอพอผมโตมาพอตอนนี้มาตรงนี้ขายเสียงปุ๊บก็
อืม
มาเล่นมีลูกเล่นหยอดเหยอะอะไรเงี้ยให้
จากประสบการณ์ที่ผ่านมาใช่ไหม
ครับผม ให้ให้ผู้สูงอายุมีอารมณ์หวานหวานสนุกสนานกันไป
อ้าวตุ้ย
นะฮะ
แต่หลายคนนี่เขาไม่เชื่อ
ทำไมฮะ
ว่า
นะ
ว่าใช้ปากเก่งอะเหรอ
ใช่
อ๋อ
งั้นต้องตามตุ้ยไปที่สวนจตุจักรนะไปดูการใช้ปากและลีลาในการขายกางเกงยีนดีไหมครับ
โอ้ดีครับยินดีครับยินดีครับ
ดี อ่ะไปไปดูเลย
อากาศมันเย็นจริงไหมครับวันนี้
พูดธรรมชาติแล้วใช่ไหม
ธรรมชาติแล้วครับ เสียงมันคุ้นๆครับ
เกงร้านควายสุพรรณ
เหมือน กางเกงยีราฟมาเดินมา
มีขามาที่หาตรงมีทรงกระบอก
พี่จะส่งกระบอก
ตัวนะ
ดูเหมือนเมาๆนิดๆนะครับว่าใช่ครับร้านเนี้ย เจ้าเจ้าของร้านอยู่ไหน
ตัวละร้อย
ตัวละร้อย
เดียว
อยู่ไหนครับ
เกงร้านควายสุพรรณ
พี่
ถูกยังขี้เลยจ้า
โอ้โห พี่เลย
อ๋อเนี่ยร้อนที่ไผ่ด้วย
หายไปไหนเสียง พี่
เ
เจอแล้วมานี่
ใช่แล้วสบาย สบาย
นี่สวัสดีครับ
จ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับผมชื่อตุ้ยครับสวัสดีครับ
จ้าตุ้ยไหนล่ะ
ตุ้ยตุ้ยน้าหนองฮือเย้ ตุ้ย AF สาม ครับ
แล้วทำไมล่ะ
วันนี้ ไปไปคุยไปคุย
อุตส่าห์อุตส่าห์แอบยังมองเห็นอีกตายแล้ว
แม่ ไปคุยข้างนู้นดีกว่าแม่พี่ต้องปิดกั้นด้วยเอาอะไรปิดด้วยนะของร้านอยู่นี่
ที่ร้านเลยร้อยเดียวจ้า
เดี๋ยวก่อนครับพี่สวัสดีครับสวัสดีอย่างเป็นทางการสวัสดีครับสวัสดีครับพี่ครับผมชื่อตุ้ยครับพี่พี่ขอโทษนะครับพี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อควายชื่อควายครับ
ก็คืออาจจะโชว์แต่เสียงนะคนนะคน
เอางงงง
พี่
ทำไมผมชื่อควายผมผิดอะไรแล้ว
พี่ พี่ชื่อ
ผมชื่อควาย
พี่ชื่อ
แต่ถ้าเพื่อนกันจะเรียกไอ้ควาย
เอา ถ้างั้นเอาสวัสดีครับพี่ควายครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับเรียกผมชื่อควายได้เรียก
โอ้ ครับผมไม่ค่อยอยากเรียกชื่อพี่เลย
เรียกเถอะไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เดี๋ยวจะกลายเป็นอะไรสักอย่างหนึ่ง
เรียกได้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 
เรียกพี่แล้วกันเรียกครับ
ไม่เอาเรียกไอ้ควายเลยพี่ควายอ่าได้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 ครับผม
พี่ควายพี่ควายครับอ่ะมีครับมีครับหน่อยได้นะ
ได้ได้ไม่เป็นไร
ผมร้องเพลงเป็นอย่างเดียววันนี้ผมอยากจะมาลองขายของดูว่าผมก็ลูกพ่อค้าเก่าเหมือนกันแต่ผมไม่เคยขายกางเกงยีนเนี่ยดิพี่
แต่ มันขายยากนะมันไม่เหมือนร้องเพลงนะ
ทำไมอะฮะพี่
ร้องเพลงใครๆก็ร้องได้
เหรอ
แต่ขายของมันขายยากนะ
ขายยากนะ
โอ้โหถ้าขาย
อันนี้มันน่าสุพรรณนี่วะเนี่ยแม่เจอพวกเดียวกันเลย
มันขายยาก
แม่เอางี้แล้วพี่ควายผมพ่อรบกวนพี่ควายช่วยแนะนำการขายกางเกงยีนเนี่ยวิธี
ครับผม แนะนำได้แต่จะทำ
พ่อค้านี่เป็นยังไงเนี่ย
จะทำได้หรือว่า
พี่ควายครับ
แน่ใจว่าทำได้
ไม่มีอะไรให้เด็ก AF ทำไม่ได้ครับพี่ควาย
เอางั้นเลยนะ
จริงๆพี่ควาย
เก่งจริงอ่ะ
จริงครับ
เก่งจริงน่าลอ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 ง
วันนี้มันแลกวิชากันดีกว่า มาพี่ควายไหนๆก็ไหนๆแล้วผมมาถึงร้านพี่แล้ว
อ่าได้ได้ ได้
วันนี้แนะนำหน่อยแล้วกันพี่ถ้าเป็นเกมถูกยังอะพี่
ได้ได้เลยได้เลย เอาของแพงซื้อที่ไหนก็ได้อันนี้ตัวละร้อยนี่คือของเหมาเข้ามา
อันนี้คือมือหนึ่งใช่ไหม
มัน มือหนึ่งหมดทำให้มันเก่าทำยาก
ดูดิ แล้ว
มันมีหลายอย่าง
ร้อยหนึ่งมีแตกๆนี่ที่ไหนพี่ดูดิ
โอ้โหหายาก
นั่นน่ะดิ
แล้วตอนนี้เขามันนิยมเลยเนี่ย
จริงไหมฮะ
ครับจ้า
นี่
ตามขายตามห้างขายตัวละหมื่นแปด จริง
หมื่นแปดเลยทีเดียว
<laughs> มีที่นี่ที่เดียวที่จะขายได้ที่ใครไม่ได้
แต่พี่ควายขายร้อยเดียว
อ่าไม่ได้แล้วผมต้องขายร้อยเดียว
หมื่นแปดไม่ขาย
ของแพงซื้อที่ไหนก็ได้
แนะนำหน่อยพี่ว่ามีกางเกงทรงอะไรบ้าง
หมื่นแปดนั่นไง มันมีขาม้ามีขากระบอกอันนี้
ลองทรงลานบิน
ไม่ใช่นะโอ้ยตัดผม
ไม่มี เย้
อันนี้นี่นี่นี่กางเกงต้องตรงนี้เลย
มีอะไรบ้างมีอะไรบ้างพี่
อันนี้ขาม้า ขาม้า
ขาม้า ใส่แล้วมันวิ่งเร็วเลย
ไม่ใช่อย่างนั้นใส่แล้วสวยนี่ของผู้หญิงก็ใส่
เฮ้ยขาดอะเจ๋งเจ๋ง
ถ้าไม่ขาดก็ไม่สวย
จริงจริงไหม
มันดีตรงนี้แหละ
ผมผมผมชอบเหมือนกันขาม้า
อันนี้ขาดทุนแล้วตัวละหมื่นสองนี่
นี่ตัวละหมื่นสองแล้วพี่มาขายตัวละร้อย
ร้อยเดียว ยอมขาดทุนที่อื่นไม่มี
ว่าไปแล้วของถูกมีที่ไหน
อ่า
ร้อยเดียว
มีที่ที่เดียวที่อื่นไม่มี
ใช่มีที่นี่เดียว ร้อยเดียวแล้วมีทรงอะไรพี่ลองแนะนำเลยพี่
แล้วก็มีทรงกระบอกอันนี้ผู้หญิงอันนี้สำหรับผู้หญิงผู้หญิงใส่เนี่ยต้องเป็นขาม้า
ฮะ
แต่ผู้หญิงบางคนเนี่ยใส่เข้าง่าม
เขา
เอ้าเขาเขาเรียกใส่เข้าวินมันจะไม่สวย
เขา เขางาม
เออใส่เข้าวินแล้วไม่สวย
หรือภาษาบ้านๆงาม
ง่ามได้
งาม พี่เขาไปตัดอีก
เอ้าไม่เป็นไร
แม่แล้วอย่างนี้แล้วอย่างนี้ทรงอะไร
อันนี้ทรงกระบอกผู้ชาย
นี่ผมผมไม่โดนตัวนี้มากเลยเนี่ยแบบว่ามันแตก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 เนี่ยมาเอาไปเดียวอะไรล่ะ
อ่าทรงผู้ชายใส่ได้ ไปเลย ทำยากนะกว่าจะทำได้อ่ะ
แล้วทำยังไงเนี่ย
กว่าจะฟอกกว่าจะขัดให้มันขาด ขัดก่อน
จริงป่ะ
แล้วก็ไปฟอก
แล้วคือ แล้วคือพี่ควายเป็นคนจัดการเองทุกตัวเลยป่ะหรือว่า
ไม่ใช่อย่างนั้นเขาทำมาจากโรงงานไปเหมาเข้ามาแล้วก็มีขาเดฟ
มีโรงงานมีอะไรไหมหรอ แม่
ขาเดฟเนี่ยใส่แล้วฟิตเป๊ะ
เดฟ ที่แบบแบบเดินโยกโยกอย่างเงี้ย
คือนั่งขี้ไม่ได้เลย เอามันตึง เอามันตึงคือขาเดฟเขาเรียกเดฟสะดุ้ง
โอเค แล้วใครขี้หน่อยเก่ง
นี่นี่นี่
มุกนี่
จ้า
แพรวพราว
อ่ายี่ห้อผมเองยี่ห้อควายสุพรรณ ควายต้นทั้งตัวเลย
นี่คือจริงๆเลยป่ะเนี่ยอันนี้คือทำเป็นยี่ห้อพี่
ใช่ใช่ของผมเลย
แล้วแล้วอย่างนี้ต้องจดทะบงทะเบียนอะไรบ้าง
อันนี้จดแล้วจดแล้วจดแล้วจดลิขสิทธิ์แล้ว
เรียบร้อย
ครับผม เป็นแฟน ที่มา วันนี้
เสียงดี
เร็วเร็วเข้าหน่อย ไวไว เอาสิ
ดูลิ้นซะก่อน
แฟนจ้า
ไอ้ก็ยิน
อากาศร้อนได้ยินคำนี้แล้วมันจะเย็นนิดหน่อย
มันจะเย็น เย็น
ใจเย็นใจเย็น
แล้วอะไรนะ
ถ้าไปร้อนก็ร้อนกันใหญ่
เอาเดี๋ยวผมสอนสอน
อร่อย
ใจเย็น
ใจเย็น ยาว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 
ใจเย็นเย็น ใจเย็นเย็น
ยาวอีก
ใจเย็นเย็น ใจเย็นเย็น
เอาใส่ หายใจเข้าหายใจเข้าอ่า ตัวเรา
ตัวละร้อย
เดียว
เดียว
เร็วๆสิ
เร็วเร็วสิ
อ๋อ
รับ ยอด
เหนื่อยเหนื่อยเลยได้ลมนะ ไปไปโอ้โหเย็นไม่ไหวเหมือนกันนะขนาดเย็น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 
นี่อยากรู้จริงอะแก ขายแบบนี้แกจะสู้ร้านอื่นเขาเขาไหวแล้วร้านอื่นเขาแบบโอ้โหแกเสียงแผ่วเบาแล้วแถมพูดไม่ค่อยรู้เรื่องด้วยเออ
คือพี่ควายเขาจะมีเขาจะมีแบบฉบับในการขายของเขาก็คือจะมีมากมายเลยเนี่ยอย่างเมื่อกี้ที่เห็นก็คือจะมีร้องลิเก มีร้องเพลงอีแซล
แล้วก็ให้ใจเย็น
มีใจเย็นเย็น
มีทอล์กโชว์ด้วย
ใจเย็น
จะอะไรก็แล้วแต่ไม่สำคัญเท่าหนึ่งร้อยบาทราคาของกางเกงยีนขายยังไงทุกขาย
ใช่
ตัวเนี่ยเหรอต้นทุน
ได้
ก็คือ
ต้นทุนมันน่าจะเกินแล้วไหมอ่ะ
คือว่าทั้งร้านอะนะครับจริงๆมันไม่ใช่ว่าร้อยเดียวหมดทั้งร้านหรอกแต่แต่คือว่ามันจะมีอยู่กองหนึ่งซึ่งแบบผมไปหยิบมาดูอะดูสภาพมันอะพี่แบบว่า
ก็ได้ไหมอะก็ได้ไหมอะ
มันไม่ใช่อะจริงๆจริงๆมันไม่ใช่ตัวละร้อยมันต้องตัวละ
ต้องมากกว่านั้น
นั้นอะ
ก่อนที่เราจะคุยเรื่องอื่นจากหนุ่มเมืองสุพรรณนะคะมาขาย กางเกงยีนจนในที่สุดก็มีแบรนด์เป็นของตัวเองความสำเร็จของเขาอยู่เบื้องหลังเนี่ยคืออะไรเดี๋ยวเรามาคุยกับตุ้ยต่อในช่วงหน้าตุ้ยจะเป็นคนถ่ายทอดเรื่องนี้ให้เราฟังสักครู่เดียวค่ะ
ขายหน่อยดิ ถ้าใครใส่ได้พอดีให้กันไปเลย
จริง ใจเย็นเย็น ใจเย็นเย็น
เดี๋ยวเดี๋ยว อ่ะ ใจเย็น
กางเกงยีนตัวละร้อย
ไหวไหมฮะ
ถูกอย่าง
ไม่เอาพอแล้ว
เวลาพูดมันจะง่วงไงพี่
พอบอกใจเย็นๆใจเย็นๆ
คือแบบเดินเข้าไปในนั้นมันจะเหมือนอยู่ในห้วงของเมืองเขาเลยแบบเดินเข้าไปปุ๊บใจเย็น
กำลังแรงๆเข้าไป
กำลังแรงๆเข้าไปง่วง
เยิ้มมาเลยใช่ไหม
มีดนตรีไทยคลออย่างนี้
อย่างนี้เลยพี่
จากวันนู้นถึงวันนี้แกขายกี่ปีแล้วฮะ
แต่ก็รวมๆก็ประมาณหลายหลายหลายปีอยู่ครับประมาณสองสามปีประมาณนั้น
หมายถึงว่าไอ้นี่สุพรรณเนี่ย
ไอ้
ไอ้ควายสุพรรณเนี่ยสองปี
สองสองปี
แต่ทำแบบนี้อาชีพนี้มาร่วมยี่สิบปี
ยี่สิบใช่ไหมที่ขายขายครับ
ไม่หมดมุกมั้งเหรอดูท่าทางแกจะหมดมุกง่ายๆไหม
แต่ก็คงเปลี่ยนไปเรื่อยเฉพาะวันนั้นผมก็เรียกผมเรียกเสียงฮาจากผมได้ไป
หัวทิ่มเลยอะตุ้ยอะ
หัวทิ่มเลยไอ้ที่หัวทิ่มมาง่วงพี่
ไม่แต่ดูดูนะตุ้ยพี่ควายสุพรรณเนี่ยคงไม่หมดมุกอะแต่ตุ้ยจะมุกแป๊กหรือเปล่าเดี๋ยวเดี๋ยวต้องไปดูครับ
อ่า
นี่แฟนคลับคุณเหรอ
ทุกวันนี้ หัวใจจะทรมานมาก เรียน ข้าวสุกเหลือคามา
พี่ควาย
อีเดียเอ้ย เอ็งทิ้งข้าไปแล้ว
พี่ขวัญดีกว่า
เมื่อก่อนเอ็งเคยโดนตักข้าเป่าตักข้าเป่าคลุย แต่เดี๋ยวนี้สิ เอ็งเปลี่ยนคลุยใหม่แล้วใช่ไหม
ว่าแล้วไอ้คนเปลี่ยนคุยยังเคยผมพูดลงมาทำได้ทำเป็นว่าผมร้องเองคนเดียวได้เพลงด้วยพี่
ได้ อ่าได้
ไม่มีใครรู้ว่ามีพี่ควายสอนอยู่เบื้องหลังพี่ควายกระซิบใส่หู ขอเชิญเลยครับแฟนจ๋า
แฟนที่มาวันนี้
แฟนๆที่มา วันนี้
เร็วๆเข้า เร็วๆสิ
เร็วๆเข้า เร็วๆสิ
กางเกงถูกยัง เลยนะครับ
กางเกงถูกยัง เลยนะครับ ได้เลยพี่ได้เลย แล้วคือพี่ก็แต่งเองจากสดๆในหัวเลยเห็นอะไรในต่างตรงไหนก็แต่งเอาไว้สดๆเลย
มันขึ้นได้มันจะร้องไม่ได้มันจะลงไม่ได้
แต่พี่ควายเสียงดีอ่ะ
ดีป่ะ
เป็นเพลงลิเกมาก่อน
มายี่สิบก่อนเลย มีคนชมอย่างเงี้ยหลายคนแล้ว
นี่แล้วพี่ไปเอารูปแบบการร้องร้องขายกางเกงยีนอย่างนี้มาจากไหนหรือว่าคิดเองหรือคิดค้นมายังไง
ตอนนั้นเริ่มขายกางเกงยีนใหม่ๆไปขายงานวัดป่าอะไร
อ่า
นี่พอดีจะไปเข้าห้องน้ำช่วงระหว่างระหว่างที่เราจะไปเข้าห้องน้ำนั่นแหละ พอดีมักกะทายก ที่วัดเขาพูดมาพูดดีมากเลยเขาพูดเอาใจแม่ค้าด้วย
ก็คือจะมีเสียงดนตรีอย่างนี้หรือเปล่าเพราะผมเคยได้ยินว่าตามวัดมักกะทายกจะมีแบบแล้วมันประมาณว่างานทำบุญ
อ่าใช่เขาจะเปิดเพลงเงี้ยแล้วเขาก็พูดว่าทำบุญกันนะพวกเรานะทำใจสบายๆอย่าไปคิดมากพ่อค้าแม่ค้าขายไม่ได้ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยววันหน้าก็ขายได้
คือเขาให้กำลังใจพ่อค้าแม่ค้าที่ตรงนั้น
พอพูดจนคิดว่าเราไม่อยากทำบุญอ่ะ
พูดจนเราอยากทำบุญ
เออมานั่งนึกแล้วเกิดเราขายของเนี่ยเราพูดนี้มันคงจะดีนะอะไร
เพราะว่าเพราะว่าพี่ฟังจากมัคคทายกคนนั้นพูดแล้วเรารู้สึกดี
เขาพูดดีเขาพูดน่าทำบุญแล้วก็เดินไปไปทำบุญ ในระหว่างที่ทำบุญนั้นน่ะเขามีเพลงอีแซวที่วัดนั่นน่ะมีเพลงอีแซวมีลิเกกลางวันก็มี แล้วก็ ก็เราก็คิดว่าเออถ้าเกิดเราร้องเพลงอีแซวบ้างเราร้องลิเกบ้างคงจะดีนะ เอานี่ คุยกันมาตั้งนานแล้วเนี่ยฟังผมร้องมันก็เยอะร้องบ้างดิอ่ะ ร้องบ้างดิ
เอาละ
ช่วยช่วยช่วยกันช่วยกันทำมาหากิน
ลูกค้าเงียบเลย ห้าหกเจ็ดแปด รักกันจริงๆได้ไหม ช่วยแบกความเหงา ไป ให้ไกล ไกล โปรดเมตตาขอใครสักคนเธอฟ้า รักกันจริงๆสัก
อันนี้ขายของก็ไม่ใช่คอนเสิร์ต มาเป็นงานมาเนี่ย
อ่ะไม่ใช่ไงพอ
แฟนๆเยอะ
พอร้องเสร็จปุ๊บคนละตัว
อ๋อ
พี่นับดูกี่คน
คนละตัวที่ซื้อหรือขโมย
หยิบกันไปแล้วเมื่อกี้เดินหายไปฝั่งนู้นสามสี่คนแล้ว แล้วเวลาลูกค้าเข้ามาซื้อเนี่ยที่เมื่อกี้พี่บอกว่ามีทุกทุกอายุเลยตั้งแต่เล็กจนแก่เลยดาลงดารามาซื้อพี่แนะนำไหมเวลาเขาเข้ามาดูดูเลือกเลือกซื้อ
ส่วนมากเราจะให้เขาลอง ถ้าเขาลองเนี่ยเราจะรู้ว่าสวยหรือไม่สวย
คือลองแล้วพระแล้วมาให้พี่ดูอย่างเงี้ยเหรอว่าสวย
ลองตรงนี้เนี่ยลองตรงนี้เนี่ยยืนลองตรงนี้มีผ้าถุงให้ลองตรงนี้ แล้วถ้าผู้หญิงใส่สวยเราจะบอกว่าสวย แต่ถ้าไม่สวยเราก็บอกเลยว่ามันไม่สวยน้องมันเข้าง่าม
เนี่ย
ไอ้คำว่าเข้าง่ามคือแบบว่าเข้าไปในง่ามก้นอ่ะ
อย่างนี้อย่างนี้
เออแบ่งซีก
เออ
เขาเรียกว่าพลิกเข้าง่ามดากอะไร
อย่างนี้เขาเรียกพลิกเข้าง่ามดากแต่อันนี้อันนี้เขาเรียกง่ามอันนี้ง่ามยาน
แต่วัยรุ่นเขาบอกว่าเข้าวินเข้าวิน
ใช่
มันไม่ดี
มันเข้าแล้วมันรำคาญ
แต่ถ้าใส่ตูดเต็มเนี่ยมันจะสวยผู้หญิงอ่ะ ก้นเต็ม
ก้นเต็มเออ
ดูสวยถ้าไม่สวยเราจะบอกเลยว่าไม่สวย
ไม่สวยคือไม่สวยเลยแล้วก็ให้เขาหยิบตัวใหม่
เอาเอารุ่นใหม่มามันก็ส่วนมากจะได้จะได้
อ๋อคือพี่ก็จะแบบว่าเอาอย่างนี้ดีกว่าเอาอย่างนั้นดีกว่าแต่ถ้าอันนี้ดีเอาเลย
คือมันไม่เหมาะกับตัวเขาเราก็ไม่ขายให้
แล้วเขาต่ออีกไหมเจอร้อยสองร้อย
โอ้ยเรื่องต่อเรื่องธรรมชาติ
ต่ออีกเหรอ
เราให้ต่อทุกคน
ยังจะต่ออีกเหรอ
แต่เราลดให้ไม่ได้แต่เราให้ต่อเราจะไม่ห่วงเราให้ต่อเอาเขาจะต่อเราบังคับไม่ได้
จริงนะ
แต่เราลดไม่ได้
ใช่ครับ เอาเร็วร้อยหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยหนึ่งพี่ อย่าถ่ายรูปอย่างเดียวซื้อด้วย
ผมเชื่อว่าคุณตุ้ยเนี่ยขายของเป็น
มามาเลยพี่พี่ควายโถช่วย
มีอยู่ชิ้นหนึ่งมันขายไม่ออกมันนานหลายปีแล้วเนี่ย
ตัวไหน
ไอ้นั่นมันมีเกงเด็กอยู่เนี่ย
ไหนพี่ๆทำเป็นมาลองลองเชิงโชว์
ตัวเล็ก เนี่ย ช่วยกันหน่อยช่วยช่วยขายหน่อยดิเนี่ยขายมาหลายปีแล้วขายไม่ได้สักที
เดี๋ยวก่อนอื่นผมเริ่มชอบเดี๋ยวผมขอลองอ่ะ
มันสั่งตัดไปนานแล้วมันก็ไม่มาเอา
ใครวะพี่มาสั่งตัดพี่เลนไซส์เนี่ย ยักษ์วัดแจ้ง
มันเดินไม่ได้
มันบ้าไปแล้ว มันสั่งเกงไซส์เนี่ยมันบ้าไปแล้ว
เอาใหญ่ที่สุดในประเทศไทยตอนนี้
จะให้ผมขายไหมตกลง
ขายหน่อยดิ ถ้าใครจ่ายได้พอดีให้เขาไปเลย
จริงป่ะ สี่พันห้าสี่พันห้าใจเย็นเย็นใจเย็นเย็นเอาใจเย็นเย็นสี่พันห้ากางเกงตัวเท่าควายร้านควายสุพรรณใจเย็นเย็น Always get the the big big jean. You are what what you want? No. ขายไม่ได้ใครจะไปซื้อนะเนี่ยตัวมันเลอะเทอะผมยอมแล้วเอากลับบ้านดีกว่าไปร้องเพลงดีกว่าไม่ขายเพลงยิง
ไอ้เราก็นึกว่าจะแน่
และด้วยความใจดีที่สละเวลามาสอนมือใหม่หัดขายตลาดสดสนามเป้าก็ยินดีที่จะมอบผลิตภัณฑ์ปรุงอาหารตราเด็กสมบูรณ์ให้หนึ่งกระเช้าค่ะ
โอ้
ถูกใจพี่ควายจังเลยอ่ะไอเราก็นึกว่าจะแน่
ตัวขนาดนั้นน่ะกางเกงใส่ได้ทั้งตลาดเลย
แล้วเขาเก็บไว้ทำไมคะ
ให้ใครตัดให้ใคร
คือคือว่าเหมือนว่าเขาตัดไว้ให้เป็นที่ระลึกเอาไว้แล้วเขาแบบว่าเขาสามารถทำได้ใช่แล้วเอาไว้โชว์ที่ร้านอะไรเงี้ย
วันนั้นใส่ไม่ได้ไม่เป็นไรค่ะคุณขาพี่ควายพี่บัฟฟาโร่เขาส่งมาให้คนละตัว
อันนี้ของใครครับอันนี้ของใคร
ไม่รู้ดิ
ต้องดูที่คอ
อันนี้น่าจะเป็นของหนูแหม่มแน่เลยเอวใหญ่ๆคนละตัวขอบคุณพี่ควายมากค่ะอุตส่าห์ให้นะคะปกติเขามีสั่งตัดไหมคะถ้าถ้าไซส์ในร้านไม่มี
ขอบ
มีครับมีครับก็ด้วยจากที่เขาเริ่มต้นจากดูที่เขาบอกว่าถ้าเกิดใส่แล้วมันเข้าง่ามปุ๊บก็ ในร้านถ้าไม่มีปุ๊บเขาให้สั่งตัด
นอกจากน้ำเสียงที่เร้าใจผูกใจมัดใจลูกค้าแล้วเนี่ยมีอย่างอื่นอีกไหมที่พี่ควายแกใช้มัดใจลูกค้า
ผมว่าน่าจะเป็นความจริงใจของเขามากกว่าเพราะว่าเวลาใครเข้าไปซื้อปุ๊บก็คือแบบใส่ไม่ได้ก็คือก็บอกอ่ะ
ก็จริงใจดีนะฮะเป็นหลักง่ายๆใครจะจำไปใช้ก็ ลองเอาไปได้นี่เป็นสไตล์คนต่างจังหวัดคือไม่มีการมาลีลากันมาก
คนค้าขายดิฉันเชื่อค่ะพ่อค้าแม่ค้าถ้าจริงใจก็ได้ใจลูกค้าไปนะ
ใช่ครับ
ดิฉันว่าจะทำอะไรมันก็ต้องอยู่ที่ใจแหละถ้าใจเราไปนะโอ้โหดิฉันว่าสิ่งที่ได้ รับกลับมาก็ได้ใจได้เงินถ้าหากว่าใครอยากจะมีแบรนด์เป็นของตัวเองอยากจะมีเทคนิคการขายใจเย็นๆแบบนี้แล้วก็เชิญได้ที่สวนจตุจักรนะคะ
ตรงไหนตรงไหน
ตรงไหนอ่ะ
ตรงแถวตรงหอนาฬิกาครับ
อ๋อ หอนาฬิกานะคะส่วนใครที่รักตุ้ยชอบตุ้ยซื้อเทปตุ้ยก็โอเคแล้ว
นี่ก่อนไปอยากฟังเสียงเพราะๆของตุ้ยแต่อยากให้ฟังอยากได้เสียงอึ่งอ่างทำได้ปะล่ะ
เสียงอึ่งอ่าง
เคยรู้จักไหมอึ่งอ่างอ่ะที่มันมีขนฟูๆหูยาวแล้วมีหาง
อึ่งอ่างไม่ใช่กระต่ายทำไมเจ๊หนุ่มเหมียวให้ตุ้ยทำเสียงอึ่งอ่างทำไมอ่ะ
ก็อยากรู้ว่าคนหน้าตาดีๆทำเสียงอึ่งอ่างแล้วมันจะเป็นยังไงไม่ได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวสอนให้เดี๋ยวกลับบ้านด้วยกันแต่ว่า โอเคไม่กลับบ้านขอโทษค่ะขอโทษ
สอนส่วนตัวสอนส่วนตัว
แต่เสียงอึ่งอ่างจะมีความสำคัญอย่างไรนะคะในรายการนี้ช่วงหน้าจะมาเฉลยค่ะ
ขอบคุณตุ้ย AF ค่ะ ใส่ไม่ได้หรอก